หนังติ๊กนี่นะ โอ้ยเบิ่งเขาเจ้าเนี่ยปืนเขาเจ้าเนี่ยนั่น
ไปยิงตามึงหน่อยจังเลย
เฮ้ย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 ของฮ้างสตูดิโอพาเลาะ
โตนิดหน่อยโตไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เบรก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 
โอ้ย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 บักนี่แม่โอ้ยมันสิเข้ากองไฟกูฆ่ามึง
เกือบเกือบเกือบ ว่างปะ
เป็นหยังล่ะ
สิพาไปดิ ไปน้ำบ่
ไปใส่
มาโหลดนะ
ไปใส่มาโหลดมาโหลดนี่ พาตะกูเฮ็ดแนวแปลกๆได้เด้อนี่
มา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 
บ่เริ่มบ่เสียใจมึงเลยนี่
มากันแล้วกันแล้วได้ได้ดิ ฮะ
มีแนวแก้บ่ล่ะ
มีเตรียมมาอยู่
โอ้ยบ่ค่อยอยากไปเด้
มามาเจ้านะ ว้าย
เออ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 โอ้ย
อิหยัง
ขาจังขาจัง
ขายจัง นี่นี่ขายจังไหม
ขากูจัง
โอ้ขายจัง
เออ
โอ้ยห่างเลย
อีพากูไปยังดอก
มามาตามมาตามมาตามมา
มันสตาร์ทแต่นี่คือสตาร์ทติดง่ายใช่รถนี่โอ้ยโอ้ย
โอ้ยไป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  บรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮา โอ้โห รถที่ไหนนี่รถที่ไหนนี่รถที่ไหนนี่ โอ้ ปาดทะเลนี่ยายเนี่ย ปาดบ้านป้าเขาเป็นนี่ทะเลตัวนี้แม่ ปาดน้ำแม่ เป็นไงจานโจ มื้อนี้ของฮ้างสตูดิโอพาเลาะได้มื้อนี้ ว่างว่าง ว้ายพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
กายที่ปลาหมูทองเลย
เป็นสะพาน สะพานมาไป ผ่าน จักรยาน
จอดไว้หั่นละ
ขาไปนั้นแล้วเลยมาตุ้ม แอนขาเลยดิ
จับเมียเดี๋ยวไปก่อน
ม้วนน้ำพัดไป
อ่าคนน่ะ
ตักเลยอ่ะ
โอ
ปลาที่ไม่ปรารถ้นาหนูมาอย่างนี้
ปลาคาบของ
ปลากระบอกมีแต่ปลากับเซล
ปลาปลาปลา
พูดบ่บอนอยู่พูดบ่
โอ้ ขาว สะดุ้งหน่อย
โอ้ปลาน้อยปลาน้อย
ไปอย่างนั้น
เดี๋ยวเบิ่งไปเบิ่ง
ปลาขาวมูล
ตัวขาวมูล
ระวังเด้อระวังเด้อ
ระวังนะ บอก
เตียเปิดโรงเรียนมือแก่ข้ามที่ เอาลงดีๆคนไทยนะ น่าจะได้จะพูดปาก
ปลามันขึ้นช่วงไหนเนี่ยครับนี่ตลอดเลยบ่
แม่มาขอไอ้ใคร
ปลาขึ้นช่วงไหนครับ ต้นไม้นี่ต้นไม้
ช่วงนั้นก็ช่วงเช้าก็ช่วงนี้แต่ว่าหมู่บ้านก็มื้อนี้มันบ่ถือ ปลาทาน้ำอยู่ตาฝนนี่สิลูก
ส่วนมากปลาอย่างครับ
ปลาขาวสอย ปลาใหญ่ก็ห่างๆ
ใช้หัวเราไม่อยู่เลยใช้หัว โตเป่ง
โอ้มีหอดแหตัวนี้ไหม แหน้อยตัวนี้ ใส่หวานมันกันนะ ฮะ หวานออกปะ ใส่มันกันนะนี่
เป็นวานให้มันโยนถิ่ม เป็นวานให้มันโยนถิ่มเลย ผู้เดียวเลยบ่ ฮะ ผู้เดียวเลยบ่ ว่านี่แม่กินผู้เดียวเลยบ่ดิ ว่าบ่ได้กิน
ลองแห
นึกว่ากินน้ำเหรอ
แหน้อย ตัวนี้อยู่ บ้าน เราอ้อย อำเภอหลองคำจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ น้ำท่วม
เบิ่งปลาไง
ก็เลยพาอาจารย์โจออกมารอครับวันนี้ของฮ้างสตูดิโอ
เบิ่งปลาไง
พาแสบออกมารอบึงปลาหงาย ปลาอย่างนั้นเหรอ ปลาซิวป่ะหรือปลาขาวหน่อย
นี่มาเบิ่งปลา
ปลาอย่าง ใช้ปลา
ประมาณ
ใช้ปลา
นี่แหละ เข้าหัวนี่
โอ้ย ปลาอย่างนี้ดิ ปลายังมีขนวะ มาเดี๋ยวจันโจเฮา ย่างไป เบิ่งทางพุ่นเบิ่งว่าพระเจ้า มีปลาโอ้ได้อีกแล้วได้อีกแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ปาด
บานละยี บานละยีใครก็บ่ได้
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้
อันหอยต้องแต่งกับคือบ่ซันมันมา มาบ่ได้
มันก็ลงตารางพุ่นล่ะมันหัวเสียบอยู่ข้างหลังนี่เนาะ
เบิดมือสิเต็ม
เฮ้ถ้าแม่พ่อใหญ่ตุ๊ก
ทางพอดีแล้วนี่
ขายไปเรื่อย
เออเดี๋ยวมัน
เบิ่งจานโจหลายครับ
เป็นขายเป็นถ้วย
เดี๋ยวมันมาเอาตัวใหญ่ๆเด้อ
เธอเท่าไหร่เธอเท่าไหร่
เดี๋ยวไปเบิ่งเจ้าบ่ได้ขอยวิ่น ขอยเว้นซอง
20 บาท
เธอเท่าบาท
อะไรอะ
<laughs>
ยังไม่ถึงเวลา
อันนี้หอดเวลา เอาพี่พี่
โอ้โห
ประคองนี่ไว้อันนึง เออประคองขนาดนี้
ตายมึงตายมึงตายมึงยกหัวเฮ้ยมึง ว้าเอาไว้ก่อน
นี่ครับ งูบ่
ครับ
เอียนมีเจ็ด
ฮะ
เอียนมีเจ็ด
มึงตายเลยต้มไว้ มึง
มาเบิ่งเขาเจ้าเอ้ย ยกสะดุ้ง มื้อนี้ของห้างนะครับพาเลาะครับก็เลยพาจันโจ มาเบิ่ง พี่น้องบ้านเราอ้อยแถวบ้านใกล้เคียงเนี่ยครับเพิ่นมา ยกสะดุ้ง เลยพา มาเบิ่งบรรยากาศครับน้ำท่วม แล้วรอเบิ่งเขาเจ้ายกไปเรื่อยๆ เพื่อมีตัวใหญ่ นะครับเขาอาจจะซื้อเป็นลาบเล็กตัวหนึงก็ได้
ซื้อหน่อยแท้
ฮะ
ซื้อหน่อยแท้
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวหนึ่ง มีปลาใหญ่บ่ครับ
บ่ค่อยครับ
บ่ค่อยเข้า
ห่าง ผู้คนใดก็มือละตัวสองตัว
ครับ
แต่ปลาขาวปลาขาวสอยเขา
ส่วนมากก็จะเป็นปลาสอย
ประมาณก็ได้มือละ4 โล 5 โลโลโลเจ้า
ลุ้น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  เอาอีกสองอัน เอาลุ้นลุ้น
เป้าสะอาด ปลาตุกปลาอย่างตัวเขียวๆย่างไปเบิ่งกันได้นั่น
ปลาคาราบาว
ปลาคาราบาว
นึกว่ามีพญานาคมาไหม
เปิดฝาแล้วนั่น
เออคาราบาวเปิดฝาอย่างดี
มีอยู่ปลารวมครับปลารวม
รวม
แยกไม่ได้ครับแยกไม่พอขีดถ้ารวมได้
ปลาสัมปปี
ปลาขาวรวมครับ
โอ้ปลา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 
โอ้ปลาเก๋ง ผู้จัดการคนเดียวบ่จะเข้ามาได้ คนเอา มันไม่พอโล ปลาหมอครับปลาหมอ
รุดนะครับ ปลายังครับตัวนึง
ปลาอีจนครับ ปลาจนไม่เอาวะ
โอ้ดีมาก
ปลา
เดี๋ยวให้หัว
เอา ทำอะไร
แค่นี้ก็แค่นี้
อ๋ออยู่ในนั้นเนี่ย นั่น
ก็เคยโลนะ
จะเหลือ
รถไปก่อน รถไปก่อนรถไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวไปอีกหม่องนึง เขาเจ้า
มีหม่องนึงอีกบ่
มี
มีหม่องนึงกับมีหม่องสอง
หม่องสามก็มี โอ้ตอนนี้สะดุ้งไงครับ
โอ้ ว่าผมยกพอดี
ปลาใหญ่เข้าบ่ครับ
บ่อยู่นี่บ่เขาจะพื้นข้างนอกครับ
9 โล 10 โลปลาบึก
อืม
ปลาหมอ
ยังมาเขาโอ้นี่ตัวหนึ่ง
ตัวเดียวเอง
<laughs> ตัวหนึ่งพอได้รุ่น
ไปอย่าง
ปรากฏว่าเป็น ปลาขาวน้อยนะ <laughs> สิพาเบิ้งมาเบิ้งหมอง น้ำตก
งามครับ
นี่แหละ
ตัวลงไปกันนะหนุ่ม
ว่าน้ำ ว้าย
มันจะไปทะลุกันว่าให้กันเดี๋ยวให้เจ้ายกสะดุ้งให้
โดดลงไปปั๊บสิ สีสอดเนาะ ไม่ได้สอดได้วะล่ะ
อย่า แต่มันหมุนอยู่ในหันล่ะ
เออไม่ได้สอดได้วะล่ะ ต้องเอาด่าง ว่าสั่นเลย รับรอง
รับรองได้ทีมด่าง
ได้ 10 ดัง เดี๋ยวสิพามาเบิ้งไปกี่โมงนึงครับ ผมเห็นแล้ว เดี๋ยว หารถก่อนรถอะไรปะ
ตอนนี้เรามาถึงท่าน้ำแล้วนะครับ
มีปลาไหมครับ อันนี้ปลาสมปะครับ
แม่ปลาล่าค่ะ
ฮะ
ปลาปลา
ปลาแดกปลาแดก
บ่เป็นปลาสมเหรอครับ
ปลาร้า หมอค่ะ
มัจฉาอ่อนแรง
โอ้ปลาล่าตัวนี้ นึกว่าปลาแซลมอนนะ นี่ปลาแห้ง อันนี้ยังครับนี่
มะกอกค่ะ
ประกอบ
ลูกกอกลูกกอก
ปลาไหลก็มีเอาปลาไหลก็ได้บ่ครับปลาไหลให้
ปลานิล ปิ้งปลาหมกปลาอันนี้คือ
ปลาไหลได้ผาโจมผาล้านโจม
ปลาไหล
ค่ะ
ปลาไหลเรียกหรือปลาไหลยังไง
ปลาไหลได้น้ำแกงค่ะ
ฮะ
ข้าวผาล้านไปโจม
ได้ครับ
ผ้าลานไปโจม
โอ้
โจมน้ำสนมสิไหมค่ะ
ไอ้ที่มันเป็นท่อนตัวไม้นี่เป็นบ่ครับ
ค่ะเป็นโจมมึงสิค่ะแต่ว่าเขาตีห่อไปขายห่อเขายังโจม
ขายยังไงครับนี่
ถุงละ100ค่ะ
100
โล200
ฮะ
โล200ตัวถ้าตัวใหญ่กว่านี้220
อ๋ออันนี้ถุงละ100จะผัดเผ็ด กินกับเหล้าขาวเจอกัน
ว่ามันสิซื้อไปปล่อยซื้อไปผัดเผ็ดตัวนี้
ผัดเผ็ด
ไม่ได้เอาไปปล่อย
เนี่ยไอ้ชุ่มตัวใหญ่เป็นบ่
โอ้นี่บ่ตัวใหญ่ โอ้นี่ตัวใหญ่ นี่ตัวน้อยแต่ตัวน้อยแซ่บกว่าเพราะว่าเนื้อมันอ่อน หอยใส่แล้วหอยใส่แล้วคุณแม่ หอยนี่บ่
อายุ
แต่แม่เราอ่อนเฮ็ดหมกปลาเพราะว่าเราหาปลาจากน้ำนี่แหละยกสุดุงมาแล้วก็เราไม่เฮ็ด หมกไว้ขายพี่น้องผ่านไปผ่านมา ก็สิมาซื้อเนาะครับเนาะ เรื่องนี่
หนังกระติก
นี่
หนังยาง
บ่แม่นแล้วยืดยิงบ่
คนป่วยเพิ่นมาฝากขายไว้เพิ่นนะ
อ๋อ เดี๋ยวมาลุ้นอีกท่านนึง เพราะเรามีลายอันตัวนี้
อันนี้เฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานน่ะพ่อได้ยกเหรียญนี่คือหรอ
อ๋อครับ
ปลากระแยง
โอ้มีป่ามีป่า
ปลากระแยงนี่ปลากระแยง
โอ้ปลากระแยงตัวนี้
เริ่มมาแล้วครับ
ปลากระแยงเริ่มเข้าแล้วครับ ปลากระแยง โอ้โหหลุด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 
แน่น
โอ้ใครอยู่หลุดลงพอดีนะครับ เออ โอ้อีกอันหนึงอันน้อยอันนี้อันน้อย
ยิ่งไรกับหอบกระแจที่ไม่กินกล้วยพวกยัง
ยังวางเปล่าอยู่ครับ วางเปล่าอยู่
แล้ว
ยังไทยเรียวทั้งนี้
โอ้ย เอาหนังกะทิอะแบบมื้อนี้บ่ได้ปลาก็จะเอาหนังกะทิเราไปกินไก่มื้อนี้
โอ้ย จานโจได้ของเล่นใหม่แล้วบัดนี้
ปลาไหล ลงตามเนินพาผ้าเขียวซ้อนเข้าไปช้อนเข้าไป
เดี๋ยวเรา ขี่บีครับขี่เบิ่งเรื่อยๆเบิ่งวิวเรื่อยๆมองนี่
ดูพระอาทิตย์ตกดินครับ
โอ้มองนี่อีกหม้องหนึ่งครับปากท่อ ปากท่อคือกัน เป็นไงครับมันบ่
โอ้ได้อยู่ครับ
โอ้พอได้อยู่นี่ <laughs> จอดเบิ่งจอดเบิ่ง จอดเบิ่งเขาเจ้ายกอีก
ทางนั้นคือเบิดแล้วแม่นบ่
ปากท่อตรง ก็เป็น
อยู่เขาถือได้หลายเลย
อีกหม้องหนึ่ง ที่เพิ่นว่า ปลาหลาย
มาแล้วบักแป้งเกี่ยวมาแล้วเห็นบ่
แล้วก็ปลาตัวใหญ่ เดี๋ยวผมน่ะ
เกี่ยวมาแล้ว
ผมสิลองไปยกลองเบิ่ง นะครับ
แต่ว่า
ไปก่อยเนี่ย
ว่าได้การเลยแค่โลนึงนี่
<laughs>
เอาไว้ เอาไว้งานเดี๋ยว
โอ้
นี่บ่
ย
นี่อย่าเบิดบักแป้งมาเอาไปสองโลหัน
นี่ตัว ไปตักไปตักเร็ว เดี๋ยวคนยกกัน
เอียนดิ
รุ่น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 
เรียนมือนี่แล้ว
รุ่นไอ้ถึกบาทคักๆเด้อ
สิบ่ตกบ่มื้อเนาะ เอาเด้อวันนี้
มันหมาน มึงเกิดมาเฮ็ด
ฮึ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 
ตัวมัน
ฮึฮึฮึ
เกิดมาเฮ็ด
โอ้ยบ่มีเวลาหรอกที่นี่
ฮึฮึฮึ
ผมไม่เฮ็ดหรอกเฮ็ดพ่อปานนั้นล่ะ เชื่อกูโลดกูลูกเลี้ยงยังว่ากูเลี้ยง
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
โอ้หนึ่งตัว
หนึ่งตัวหนึ่งตัว
เป้าสะอาด มันติดตะเกาไอ้ตัวนั้นมันติดอยู่หันตะเกา
ขายหน้า ขายหน้าขายตา
ไปทักไปทักกันเดี๋ยวมันจะคำ เอาตะกร้า
ปลาท่านได้ขึ้นครับปลาท่านได้ขึ้น
คนไปห้องมันเลย
เดี๋ยวเบิ่งตั้ง
ปลาเพิ่นกำลังตักปลาเนาะ
โอ้โหคนเลยเนาะ
ทีนี้มาแล้วเด้บัดนี้ได้การแล้วได้กำไรแล้วมื้อนี้ ว้ายนะบอกว่ากำไรจังเลย
ดินก็รอดแต่ว่า
ปลา
เบี้ย เบิดแล้วมื้อนี้มึงเบิ่งมึงเบิ่ง
พุ่นนะ
เบิดมือพ่อค่ะ
ส่งมาส่งมาส่งมา พูดแล้วเอาให้เขาเจ้าถ่ายเสื้อพี่เลยแม่
<laughs> เดี๋ยวแนวๆนะพี่น้อง คักคักคัก
โอ้ยสั่ง
เราได้สร้างกันเนาะแต่ว่ามันก็สิพ่อโลอยู่ตัว โอ้ได้3 โลกว่าบาทเดียว
เออ อยู่ว่าทางปลาออกดีว่ะ3 โลกว่า
นะ
โอ้ยกับหน้ามึงเดียว
โอ้
มันนอนอยู่นี่
เลยใหญ่มันลง
เดี๋ยว
เก่งมากเลย
เออเหลือซ้ำนี่นะเป็ดเอาไป2 โล
จักบาทนี่ จากมึง
หาไปหาไป
ผมเก็บซ้ำนั่นนะ
เฮ้ยบ่เอาเด้หำบ่เอาเด้
ฮะ
บ่เอา
เอาไว้รถบ่เห็นสิบ่มันเอาน่ะนกเอาไว้รถ
เอาไว้รถมันสิ พอได้แก้ตัวเนาะ
แม่น
ยกเบิดเมื่อมันเบี้ยนเว้ย
ขายเส้นเนี่ยติขายเส้นเจ้าของ
ตอนนี้กำลังมาเบิ่งอีกหม่องหนึงครับหม่องสะพานข้ามแม่น้ำลำน้ำเปล่า เพิ่นกำลัง ดักนะครับ ดักยิงปลา ต้องท่าปลาบ่อนก่อนนะครับ แล้วก็ บ่ได้ยิงง่ายๆนะครับ เพราะว่า เราใช้เวลาท่าปลาขึ้นมา ต้องใช้ความสามารถสูงดี <laughs> ว่าต้องสายตาต้องเบิ่งว่า ปลาบ่อนหม่องใดนะครับ ก็คือ บ่อนปั๊บยิงปั๊บเลยนะ พุ่นเด้ <laughs> น้ำไหลแห้ง อุ๊ยยิงแล้วทุกคนไปแล้ว ยิงแล้วยิงแล้ว โอ้ ตามมาครับตามมาตามมา ตามมาตามมา โดนป่ะครับ โอ้ ยังไม่โดนยังไม่โดน โอ้
กระสุนอาบยาพิษ
ยังไม่โดนครับยังไม่โดน อ๋อ โอ้ไงไหม ตอนนี้เขาเจ้ากำลังใช้สมาธิครับ ในการจ้องเล็งเบิ่งปลา จอบเบิ่งปลาสิขึ้น อีกผู้หนึ่งเพิ่นก็จ้องเล็งคือกันครับ
ครับ
เพิ่นเอาหยัง
ยิงปลาครับ
ฮะ
เอามายิงปลา
หนังติ๊กนี่นะ โอ้ย เบิ่งเขาเจ้านี่ ปืนเขาเจ้านี่นั่น
ไปยิงตาผมหน่อยจังเลย
เฮ้ย เอาหนังกระติกมายิงปลานี่ไหม เพิ่นเอาปืนมายิง โอ้ย ปลายังบ่เข้า ของฮ้างสตูดิโอพาเลาะมื้อนี้มาเบิ่งเขาเจ้ายกสะดุ้ง ปลากะทันได้เข้าปานใดดอก ทันได้เห็นตัวใหญ่อยู่ เห็นแต่ตัวน้อย
ว่าสิมาหาปลาแซลมอนไปกินแหน่
เห็นบ่
ได้แต่ตัวน้อย คือหยัง
เห็นบ่นั่น เห็นปลาบ่นั่น
ประมาณตอนค่ำบ่ โพดแล้ว โพดแล้ว
โอ้ เป็นตัว สองตัว
ย่างมาปิดพี่ก็ได้ตัวพี่ ซ้ำสะดุ้งมันขึ้น
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ว่าสิปิดรายการได้เลย ปลาเข้า ปลากำลังเข้า บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ของฮ้างสตูดิโอพาเลาะ
โอ้ย ยังไงโตไง
เดี๋ยว เดี๋ยว ปลาค่อ ปลาค่อ ปาด พุ้นน่ะ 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 เอา เอา
หลุดเด้อ ใส่ ใส่ หลุดเด้อ
จับดีๆ ไป จอนี่
แชร์ได้
ไปใส่ไปให้เยอะ
ปลาหยังนั่น ปลาค่อบ่
ปลาโดบ่ ปลาอีจน
มันไปเรื่อย มันไปเรื่อย
ปลาอีจน เป็นไงปลาอีจน
เอาดีๆ เด้อ เอาดีๆ เด้อ โอ้ย
โอ้ <laughs> วันนี้ของฮ้างสตูดิโอครับ พาเลาะ พาอาจารย์โจมาเบิ่งเขาเจ้าตึกสะดุ้งหาปลาครับ อยู่บ้านค้อพัฒนา
พลิกโอกาสให้เป็นวิกฤต
เพราะว่าน้ำท่วมแฮงครับ น้ำไหล น้ำท่วมเข้า พี่น้องเพิ่นก็เลยมาตึกสะดุ้งครับ มื้อนี้ก็ทันได้เห็นปลาใหญ่ครับ เป็นแต่ปลาน้อยๆ ก็บ่เป็นหยัง
จากเฮ็ดนาก็กลายเป็นเฮ็ดนาประมงเนาะ
มา เดี๋ยวจะพ้อกันใหม่ครับ กับหนุ่มโจคือเก่าครับ ทางช่องของฮ้างสตูดิโอนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เลยเด้อครับเด้อ ไป พี่น้องครับ บ๊ายบาย <laughs>